เธอช่วยบอกกันได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวงสวัสดีครับพบกับบ่าวอ้วนชาแนลpeterนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามภาษาลาวคนนี้
อุ้ยพี่ตื่นเต้นมากเลยอะเจอคนดังอะ
เขาจะตอบเป็นภาษาไทยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าเขาสิตอบถืกบ่พี่น้อง คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อข้าวเจ้าค่ะ
วันนี้มาเล่นเกมอะไรครับ
เล่นเกมตอบคำถามจากลุงปีเตอร์ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับภาษาอีสาน
ครับภาษาอีสานอีสานนี่คืออะไรครับ อีสานนี่คืออะไร ความเข้าใจของคนอีสานคืออะไรครับ อีสานคืออะไรครับ อินดี้ชนบทหรืออะไรความหมาย
อีสานก็คือ ไทยบ้านเราอะ
คุณมีความภาคภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจ
คุณรู้แน่นะครับ เกี่ยวกับภาษาอีสานคุณตอบได้นะครับ
รู้หมดทุกอย่าง
โอเค เราจะเริ่มคำถามกันเลยนะครับ ผลไม้อันดับแรกที่เราจะถามคุณข้าวเจ้านะครับ หรือว่าเด็กหญิงรักนารานะครับบ่าวอ้วนจะถามเลยนะครับ ตอบได้ช่วยกันตอบในใจนะครับ บักเสียบ
อย่างดอกเวยมือนี่แม่
ไม่ได้สแตกครับ
อันวักเสียบเขาเรียกว่าอะไรนะน้อยนา
ถูกไม่ถูกคิดไว้ในใจนะครับ บักสีดา
ฝรั่งค่ะ
บักนัด
สับปะรด
ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับ บักอื้อ
ฟักทอง
เจ้าของเทศทิมเจ้า
แตงโมแตงโม
แตงโม
มันไม่มีภาษามันไม่ใช่เหรอ
มีดิ บักโมไง
บักโมพระเจ้าตอบว่า